ก็สำหรับผิวสวยค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่มอบรางวัลนี้ให้กับมินแล้วก็พี่โอด้วยค่ะ
เราดูแลยังไงบ้าง
ก็มินว่ามินเป็นคนผิวแห้งก็อาจจะต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็ทำงานกลางแดดด้วยก็อาจจะต้องดูแลจากภายในก่อนเป็นอย่างแรก ถ้าเกิดเราออกกำลังกายขับถ่ายดีทานอาหารมีประโยชน์ มันก็จะทำให้ข้างนอกเราออกมาสดชื่นค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร
ผลิตภัณฑ์อะไรที่ใช้เป็นพิเศษ
ก็มินก็มีใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ ก็ก็บำรุงหนักขึ้นเนาะผิวจะได้อมชมพู
พี่มิ้นค่ะวันนี้มากับมาริโอด้วย
ใช่ค่ะ ก็พี่โอก็
จิ้น
คู่จิ้นแก้มใสอ่ะก็เลยได้ได้รางวัลผิวเกี่ยวกับผิวเหมือนกันค่ะใช่
ค่ะแต่ดูพี่โอเขาใส่กว่าเราไหม
ช่วงนี้
แซวเล่น
ช่วงนี้มินเจอแดดเยอะ
อ๋อ ไปทำอะไรมาเจอแดดเยอะ
แต่ละครค่ะ ขี่ม้าหยุดขี่ไปสักพักแล้วค่ะ
อ๋อ
ตกม้าตอนนั้น
ตกม้าค่ะ
ค่ะแล้วจะมีละครร่วมกันไหมคะปีหน้าน่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ แต่ว่าก็ก็ก็รอรอลุ้นค่ะ
อืมเรารู้นี่คือเหมือนอาจอาจจะมีแบบ
อาจจะมีคู่กัน
กันอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ยังก็ก็ต้องแล้วแต่โอกาสของทางผู้ใหญ่ค่ะ
แต่แฟนคลับเราเยอะมากเลยนะมินโอน่ะ
ก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ที่ยังชอบแล้วก็ติดตามทุกๆปี ก็จะแบบเห็นรูปฟีดตลอดนะคะก็ขอบคุณมาก
รอรอไปก่อนเนาะ
รอไปก่อนนะคะ
พี่มินค่ะ